มีผลหมากรากไม้ เนี่ยจ้า ยังอีกเยอะค่ะปลาเนี่ยพี่สาว หวานทางบ้านจ้า ยังอีกเยอะค่ะปลาเนี่ยพี่สาว หวานทางบ้านจ้า มะม่วงดกเต็มต้นเลยค่ะปีนี้ มีสะเดาด้วยนะข้างๆบ้านนะคะ มีครบเลยอาหารอะไร ยังไม่กินเองในครัวเรือน จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา ทางบ้านจ้า และในน้ำก็ยังมี ผักบุ้ง มีผักต่างๆ ที่จะเอามานึ่งกินกับหม้อไว้ก่อน ยังไม่สุกเดี๋ยวเราไปดูปลากันจ้า อยู่ใน ข้างๆบ้านเราจ้าไม่ต้องซื้อยากเลย บ้านเราก็ประมาณนี้ จ้ะ บ้านเราก็จะประมาณนี้ เป็นบ้านสวนมีมะม่วงมีกล้วยอะไร เลี้ยงไว้กินเองในครัวเรือน จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาปลาจ้าเพื่อนๆมีมาชมเลยจ้า ปลา ในสระ ข้างบ้านจ้า ยังอีกเยอะค่ะปลาเนี่ยพี่สาว หวาน และในน้ำก็ยังมี ผักบุ้ง มีผักต่างๆ ที่จะเอามานึ่งกินกับ และในน้ำก็ยังมี ผักบุ้ง มีผักต่างๆ ที่จะเอามานึ่งกินกับ มีผลหมากรากไม้ เนี่ยจ้าทางบ้านจ้า สวัสดีจ้า เมนูบ้านเรา นึ่งปลาจ้า พี่สาวกำลังนึ่งปลา ปลาก็คือปลาที่เราเลี้ยงในสระนะคะในน้ำมีปลาในนามีข้าว จ้ะ บ้านเราก็จะประมาณนี้ เป็นบ้านสวน มีมะม่วง มีกล้วย อยู่ในข้างๆบ้านเราจ้า ไม่ต้องซื้อยากเลย บ้านเราก็ประมาณนี้ อะไร เลี้ยงไว้กินเองในครัวเรือน จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา อย่างอีกเยอะค่ะปลาเนี่ยพี่สาวหวานอะไร เลี้ยงไว้กินเองในครัวเรือน จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา ประมาณนี้ เดี๋ยวเรานึ่งปลานะคะ ปิดฝาจ้ะ บ้านเราก็จะประมาณนี้ เป็นบ้านสวน มีมะม่วง มีกล้วย และในน้ำก็ยังมีผักบุ้ง มีผักต่างๆ ที่จะเอามานึ่งกินกับพี่สาวกำลังนึ่งปลา ปลาก็คือปลาที่เราเลี้ยงในสระนะคะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว นี่ค่ะ ในสระน้ำก็จะมีผักบุ้งยอดสวยๆเลย เอามากินกับส้มตำ เอามานึ่งกับปลาก็ได้ จิ้มน้ำพริกอร่อยๆ อยู่ในข้างๆบ้านเราจ้า ไม่ต้องซื้อยากเลย บ้านเราก็ประมาณนี้ ปลาจ้าเพื่อนๆ นี่มาชมเลยจ้า ปลาในสระค่ะ หว่านอาหารลงไปนี่เต็มเลยค่ะ เลี้ยงปลาไว้กินเองจ้า ไม่ได้จำหน่าย ประมาณนี้ เดี๋ยวเรานึ่งปลานะคะ ปิดฝา และในน้ำก็ยังมีผักบุ้ง มีผักต่างๆ ที่จะเอามานึ่งกินกับ และในน้ำก็ยังมีผักบุ้ง มีผักต่างๆ ที่จะเอามานึ่งกินกับพี่สาวกำลังนึ่งปลา ปลาก็คือปลาที่เราเลี้ยงในสระนะคะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว และในน้ำก็ยังมีผักบุ้ง มีผักต่างๆ ที่จะเอามานึ่งกินกับ มีผลไม้รากไม้ เนี่ยจ้า ทางบ้านจ้า มะม่วงดกเต็มต้นเลยค่ะ ปีนี้ มีสะเดาด้วยนะข้างๆบ้านนะคะ มีครบเลยอาหาร พี่สาวกำลังนึ่งปลา ปลาก็คือปลาที่เราเลี้ยงในสระนะคะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ปีนี้มะม่วงก็ดกมากเลย จ้ะ บ้านเราก็จะประมาณนี้ เป็นบ้านสวน มีมะม่วง มีกล้วย ทางบ้านจ้า สวัสดีจ้า เมนูบ้านเรา นึ่งปลาจ้า อะไร เลี้ยงไว้กินเองในครัวเรือน จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา ปลาจ้าเพื่อนๆ นี่มาชมเลยจ้า ปลาในสระ ค่ะ อยู่ใน ข้างๆบ้านเราจ้า ไม่ต้องซื้อยากเลย บ้านเราก็ประมาณนี้ พี่สาวกำลังนึ่งปลา ปลาก็คือปลาที่เราเลี้ยงในสระนะคะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว หม้อไว้ก่อน ยังไม่สุก เดี๋ยวเราไปดูปลากันจ้า สวัสดีจ้า เมนูบ้านเรา นึ่งปลาจ้า ปีนี้มะม่วงก็ดกมากเลย พี่สาวกำลังนึ่งปลา ปลาก็คือปลาที่เราเลี้ยงในสระนะคะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ประมาณนี้ เดี๋ยวเรานึ่งปลานะคะ ปิดฝา และในน้ำก็ยังมี ผักบุ้ง มีผักต่างๆ ที่จะเอามานึ่งกินกับจ้ะ บ้านเราก็จะประมาณนี้ เป็นบ้านสวน มีมะม่วง มีกล้วยจ้ะ บ้านเราก็จะประมาณนี้ เป็นบ้านสวน มีมะม่วง มีกล้วย และในน้ำก็ยังมี ผักบุ้ง มีผักต่างๆ ที่จะเอามานึ่งกินกับ หวานอาหารลงไปนี่เต็มเลยค่ะ เลี้ยงปลาไว้กินเองจ้า ไม่ได้จำหน่าย หวานอาหารลงไปนี่เต็มเลยค่ะ เลี้ยงปลาไว้กินเองจ้า ไม่ได้จำหน่ายทางบ้านจ้า หวานอาหารลงไปนี่เต็มเลยค่ะ เลี้ยงปลาไว้กินเองจ้า ไม่ได้จำหน่ายปลาจ้าเพื่อนๆ นี่มาชมเลยจ้า ปลา ในสระ ค่ะ สวัสดีจ้า